เฮ้ยอย่ามายุ่งกู
โอ้ย
กูจะปล่อยให้มันเน่า
คุณโอมครับ ถึงมันจะเป็นร่างผมนะครับ แต่เวลามันเจ็บมันก็ตัวคุณนะครับ
ช่างกู
อุ้ย <laughs> ผมว่าเราใจเย็นๆดีกว่านะครับคืนคุณใช้ลมอย่างเงี้ยผมว่าคงช่วยอะไรคุณไม่ได้นะครับ
ช่างมึงเด็
โอ้ย <laughs> ผมว่าเรา คุยกันดีๆดีกว่านะครับ
เฮ้ยกูไม่คุย
โชว์นี่เล่นตัวอยู่ได้เดี๋ยวก็ปล่อยหน้าตรงนี้ซะหรอก โถ่เอ้ยนี่ผมอยากเป็นคุณนักเหรอไอ้ดาราบ้าๆบอๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขขึ้นเลยอ่ะ เบื่อเบื่อเบื่อได้ยินไหมเบื่อ เบื่อเว้ยเบื่อเบื่อเบื่อเอ้ยแต่มัน
แล้วทำไมมึงไม่ ไม่ใช่
นี่
สลับร่างคืนกันล่ะ
สลับร่างแล้วใครช่วยเราได้อ่ะ
คืนไปพูดกับใครมีหวังถูกจับส่งโรงพยาบาลได้กูไม่เอาด้วยหรอก
งั้นเรามัดตัวติดกันเอาไว้แล้วโดดจากที่สูงๆเพื่อจะสลับร่างคืนกันได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยตุยตุยกัน
ว้า
โทษนะคะ
ไม่ใช่
ไม่รบกวนแล้วค่ะ
เฮ้ย
ตามสบายนะคะอู้แม่จ้าอู้
โอ้ยว้ายโอ้
หมดกัน
เส
ร็จแล้วเหรอครับ
ยัง <laughs> เจ้าต้องดื่มน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้ให้หมดซะก่อน <laughs>
โอ้ย ไม่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ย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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห